คือของที่เราได้วันนั้นแบบมันไม่เจอเพชรอีกแล้วอะ ไม่เจอเพชรอีกแล้วอ่ะ เศร้าใจ และสิ่งที่เราได้มาก็คือแค่ copper redstone สองชุดกับ ทอง แต่ไม่มี diamond What มันคืออะไรกัน สวัสดีค่ะทุกคน ยินยินดีต้อนรับสู่ช่อง Foxxy สิบสอง กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งใน อี พี นี้ค่ะ เราก็จะมา เราก็จะไปหาแร่กันใน แล้วจะก็ไปทำเหมือง แล้วก็ไปหาแร่กันค่ะ โอเค ไปเริ่มกันเลย โอเคค่ะ ตอนจาก อี พี ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เอาชีวิตรอดคืนแรกไปเป็นที่เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าเสร็จสิ้นเนอะ
Okay.
แต่ว่านี่คือ สภาพบ้านชั่วคราวที่ <laughs> ที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ โอเค เออ ตอนนี้ช่างเถอะ เราจะไปหาที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่สร้างเหมืองก่อน เหมืองตรงไหนดีล่ะ มันแบบภูเขามีแค่ตรงนั้นตรงเดียว กันก็ไปทำตรงนั้นดีปะ เออ น่าจะได้ น่าจะได้นะ ถ้าเราไปทำ ถ้าเราไปทำแบบเหมืองตรงนั้น อืม ขอบแล้ว โอเค ขอโต๊ะไอ้นี่ก่อน ขอไอ้นี่มาก่อนกับ นี่ชั่วคราว ชั่วคราว ชั่วคราว ชั่วคราวจริงๆ <laughs> โอเค เราจะไปตรงนั้นค่ะ เราจะไปตรงนั้นกัน อืม ไม่จีบเหมือนกันเท่าไหร่นะ ตรงเนี้ย หน้าเนี้ย โอ้ว้าว รู้สึกว่ามีทำด้วยแฮะ ค่อยไปสำรวจแล้วกัน ค่อยไปสำรวจในภายในแบบตอนเบื้องหลังแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันจะ เพราะถ้าไปทำตอนนี้มันน่าจะเสียเวลามาก อย่างแรง โอเค รู้สึกว่าที่ตรงนี้มันก็ดูสวยงามไหมเนี่ย ที่ตรงนี้ก็ดูสวยงาม มีน้ำตกด้วย อู้ว้าว เป็นอะไรที่เหมาะสำหรับการทำเหมืองตรงนี้มาก อือฮึ โอเค ถึงตรงนี้ ถึงนี่แล้ว โอเค ถึงแล้วตรงนี้ แต่ว่าจะขุดตรงไหนดี เริ่มแรกนะคะ ที่สุด เราปัญหาใหญ่มาก เราจะทำเหมืองตรงไหน อืม ตรงนี้เหรอ จะว่าไปแล้วตรงนี้ก็ดีนะ โอเค งั้นตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แล้วกันค่ะ เราจะ เดี๋ยวนะ เราจะขุดเหมืองกันตรงนี้เลยค่ะ ปับ โอเค สวยงาม จะเป็นแบบห้องไว้ก่อน แล้วก็ขุดเข้าไป แล้วขุดเข้าไปกันเลยค่ะ อือฮึ อืม โอเค และเราจะกลับมากันอีกครั้งตอนที่เราทำห้องตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ
A few moments later.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำห้องตรงแล้วก็ขุดห้องตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขั้นต่อไปที่เราจะทำคืออะไร เราจะเริ่มขุดตรงนี้ลงไปเลยนะคะ โอ้ย ที่ขุดพังแล้ว ใช้เวลาแบบขุดไม่นานหรอกแต่แบบ มันใช้หินไง มันแบบ หินมีเยอะมากเลย แล้วมันขุดช้าเวนไมนิ่งก็ไม่มี เฮ้ย เศร้าใจ แล้วก็เลยแบบขุดช้ามาก ไม่รู้ทำไม ขี้บ่น ตัวดีที่บ่นเกินไปนะคะ โอเค กินอาหารก่อนนะคะ ก็จะขุด แล้วก็เริ่มจะขุด เริ่มก็จะเริ่มขุด เริ่มจะขุดประสัน <laughs> แล้วก็จะเริ่มขุดไปกันเลยนะคะ จนถึงลบประมาณติดลบ จนกว่ามันจะติดลบนะคะ โอเค เพราะว่ามันเป็นแบบหนึ่งจุดสิบ มันเป็นเวอร์ชันใหม่เนาะ มัน มันก็ต้อง ถ้ำมันก็จะใหญ่ แล้วก็อันตรายกว่าเดิม เหมือนตอนที่เก่าๆ ตอนที่เราเล่นไปเมื่อตอนนั้นนะคะ <laughs> คนจะรู้กันดีนะ คนก็จะเรื่อง คน คนจะรู้กันดีนะคะ โอเค ขุดไปยังไม่เจออะไรเลย ก็มันเพิ่งขึ้นมา มันเพิ่งลงมา แล้วก็เพิ่งขุดลงมาปะ โอเค อืม ไม่เจออะไรเลย แอะ เกลือมาก เกลือ เกลือ อย่างเดียวไม่พอ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ โอเค ขุดไปเรื่อยๆนะคะ และเราจะกลับมากันอีกครั้งตอนที่เราเจออะไรที่น่าสนใจนะคะ
Two thousand years later.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เจอเหล็กก้อนแรกเป็นที่แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจาก หลังจากที่เราเอ่อขุด ขุดแร่กันมาอย่างยาวนาน แต่แบบตอนที่เราขุดไปตอนเบื้องหลังนะคะ มันก็แบบ มันมีแต่ถ่านนะ <laughs> มันแบบเพิ่งเจอแร่ เพิ่งเจอ เหล็กเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย โอเค โอ้ ได้เหล็กได้ถ่านด้วย <laughs> ได้ถ่านด้วย ขอบคุณค่ะ รู้สึกว่าอะไรจะโชคดีขนาดนี้ รู้สึกว่าอะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ครับเนี่ย โอ้โห เจอทั้งเหล็กและถ่าน แต่ว่า เราว่าเหล็กยังไม่พอแน่ๆ อืม ใช่ อ้าว เดี๋ยวนะ เฮ้ย พระเจ้า รู้สึกว่า เออ pickaxe พังอีกแล้ว pickaxe พังอีกแล้ว ตัวครับเหรอ โอ้ย อืม รู้สึกว่าแบบ เออ ที่ขุดหินพังอีกแล้ว ที่ขุดหินพังอีกแล้วทุกคน แบบขี้เกียจขึ้นไปมากเลยอ่ะ เอ้ย ไม่มี แล้วเอาไว้ที่ไหนนะ นี่ไง เจอแล้ว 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 ที่คราฟฉุกเฉิน ที่คราฟฉุกเฉินของเราค่ะ โอเค มา แล้วก็ปับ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  ปับ แล้วก็ ปับปับ โอเค ยังไม่พอ ไม่พอหรอก จริงๆ หนึ่ง สอง โอเค ที่เสียง skeleton เสียง skeleton จากไหนเนี่ย คือเราได้ยินทุกคน โอ้โห อาหาร โอ้ย จะตายอีกแล้วอะแบบ อาหารไม่มีสักเม็ดเดียวเลย เราจะทำยังไง เออ ช่างก่อนเถอะ ช่างก่อน ช่างก่อน เดี๋ยวก่อนค่ะ ลงไปใหม่ ลงไปกันใหม่ดีกว่า อืม ลงช้าเหลือเกิน เอาเป็นว่า เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไง นี่ โอเค ขุดไปเลยค่ะ ขุดไป ขุดไปเลย นะแก รู้สึกว่าเมื่อไหร่จะเจอถ้ำเนี่ย เจอถ้ำ ถ้ำในเวอร์ชัน เวอร์ชันใหม่อ่ะ อืม ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ความสูงที่เราอยู่ตอนนี้ก็ สิบเอ็ด Y สิบเอ็ด แล้ว ใกล้จะถึงแล้วทุกคน ว้าว ดีใจแป๊บ ดีใจแป๊บทุกคน เดี๋ยวจะเจอแล้ว น่าจะไม่นานหรอก โอ้ นี่ไง blackstone เจอแล้วทุกคน ว้าว เหล็ก iron สิ่งที่เราต้องการ อยู่นี่แล้ว อือฮะ เย้ เราเจอแล้วทุกคน เราเจอเหล็กแล้ว แต่ว่าแบบ โอ้โห มันก็ยังไม่เจอเพชรอะ เพชรอยู่ไส <laughs> เพชรหายาก คือถ้าแบบถ้าเวอร์ชันเก่านะ มันจะอยู่ที่ เพชรจะอยู่ที่ Y สิบ สิบ สิบสี่ หรือ สิบห้า นี่แหละ โอเค ได้แล้ว แล้วก็ลงไปกันต่อค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่า มันหินมันแข็งกว่าเดิมอะ อืม จริงๆ โอเค ขุดไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็จะหิวตายแล้ว <laughs> และตอนนี้นะคะ เราก็เริ่มจะหิวตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ทับ เอ้ย ขุดยากจริงๆเลยเว้ย ขุดยากเกินไปแล้ว ไม่รู้จะขุดยากไปไหน ปับ โอเค รู้สึกว่าเรายังไม่เจอตอนนี้เลยนะเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะเจอกันเนี่ย
Five minutes later.
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เจออะไรแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะสิ้นสุดได้แค่เนี้ย คือเขายังไม่ได้เพิ่มความสูงของถ้ำมาเหรอ คือถ้ำเขายังไม่ได้อัปเดตมาใช่ไหมเอา เดี๋ยวก่อน ลืม ลืม ลืมเวรกรรม ยังไม่ได้แบบเออ อือฮึ เรายังไม่ได้คราฟฟูลแนนมาเลย เฮ้ย โอเค ไปก่อนชั่วคราว เราจะเผาเหล็กก่อนนะคะ เพื่อว่าเป็น เป็น pickaxe นั่นเอง อ้าว เดี๋ยวก่อน wait a minute เราเอาไอ้นี่มา แต่ไม่เอาไม้มา ทำไมเราถึงไม่เอาไม้อัดมา wooden plank อ่ะ เอ้ย ลืมมา เราลืมเอามาซะงั้น ขี้ลืมจริงๆเลย ขี้ลืม เร็วๆสิครับ เร็วๆ ได้ยินเสียง silverfish แถวนี้ทุกคน คือแบบเราได้ยินเสียง silverfish แถวเนี้ย ไม่อยู่แถวไหนอะ แล้วแบบ มันก็มากัดเราด้วย มันก็มาแอมเราด้วยทุกคน โอเค ได้แล้ว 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 โอเค ทีนี้ก็ จะ ขุดไปนะคะ เดี๋ยวก่อนเลยครับก่อน ครับก่อนสิปะโทรีบไปไหนเนี่ย อ้าว ไม่มีไม้ อย่าละไม้ ไม้ อยู่นี่ไง เจอแล้ว โห กินไม้มาทั้งหมดเลย อือฮึ อือฮึ แล้วก็ปรับ โอเค ได้แล้ว ฮ่าฮ่า redstone redstone เราได้แล้วทุกคน เรา อู้ ทาง อู้ ทอง แต่ว่าทำไมตอนตัวเต็มนี้ทำไมเขาถึงไม่เอาไอ้ ถ้ำเข้ามาด้วย What แบบ งงมากอะ แล้วเพชรเราก็ยังไม่เจอสักเม็ดเดียว เศร้าใจ เป็นที่น่าเศร้าเนาะ แต่เสียง silverfish มันอยู่ไหนวะ เสียง silverfish มันอยู่ไหนฟะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ จริงๆ คือ silverfish มันจะอยู่ใน stronghold ปะ แต่ว่าแบบ มันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร พูดจริงกันอะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ แต่เราเพิ่งเห็น silverfish ว่ามันอยู่แถวนี้ แปลว่าแถวนี้ต้องมีอะไรสิ ถ้าแถวนี้มี silverfish แปลว่า แถวนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆ ก็เป็นได้ ว่าไหม โอเค เราจะขุดไปไหนกันต่อ เราจะ ลองแบบขุดไปไม่ได้แล้ว มันขุดไปไหนแล้วไม่ได้แล้วอะ อืม เราก็แบบ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ้เพชรมันอยู่ที่ไหน เออ จริงๆ เพชรอยู่ที่ไหน โอ้ พูดเลย อู้ อู้ โอ้ ทอง <laughs> จะพูดอะไร โอ้ จะไม่ได้ โอ้ จะไม่ได้ว่าชื่ออะไร <laughs> รู้สึกว่าทำไมเรา อี พี นี้ทำไมเราไม่ได้เพชรอีกแล้วเนี่ย ทำไมเราไม่ได้เพชรอีกแล้วเนี่ย สงสัยจะไปหาเป็นในเบื้องอะไรอีกละ สงสัยเราต้องไปหาในเบื้องหลังอีกแล้วนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ ก็มันไม่รู้นี่ เฮ้ย ขี้เกียจคิด ขี้เกียจขุดละ หือ เสียงพ่อมดนี่ อยู่ไหนอะ What เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่มันมีอะไร ตรงนี้ไม่มี แล้วมันเสียงอะไรอะ เออ ช่างเถอะ รู้สึกว่า อี พี นี้เราน่าจะ ไม่ได้ เพชรซะแล้วนะคะ เราคงต้อง จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขึ้นแล้วจะแล้วไปเจอกันข้างบน
โอเคค่ะ คือของที่เราได้วันนั้นแบบมันไม่เจอเพชรอีกแล้วอะ
ไม่เจอเพชรอีกแล้ววัน เศร้าใจ และสิ่งที่เราได้มาก็คือแค่ copper redstone สองชุด กับ ทอง แต่ไม่มี diamond What มันคืออะไรกัน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่า คลิปนี้ก็ เออคลิปนี้รู้สึกเหนื่อยมากเลย แล้วเราก็กลัวเป็นคนที่กลัวแบบกลัว monster มาก แล้วก็ไม่กล้าสู้กับเขาไง โอเคค่ะ ถ้าชอบใน อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้กันด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บาย